พรุ่งนี้มาชมกันใหม่นะครับ โอ้โหครับพรุ่งนี้อีก50คู่ครับท่าน ผมไม่รู้ว่าเลิกกันตอนไหน นะครับผมแต่ที่แน่ๆตั้งแต่ บ่ายวันนี้มาประมาณบ่าย 3:30นะครับประมาณนี้ แล้วก็มวยชกกันมาอย่างจนเวลานี้นะครับไม่มีคู่ไหนไม่สนุกเลยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับถ้าท่านสนใจมวยพรุ่งนี้อย่ามาสายนะครับ มาแต่วัน มาทานข้าวที่นี่มาทานข้าวที่นี่ครับแล้วมาจับจองนะครับที่ของท่านที่จะชมมวยมันๆมาแต่วันเลยครับผมเสียงระฆังดังเป้งปัง
ตอนเย็นๆนะครับมีโรงทานนะครับ
กรรมการพอใจสับชกนะครับยกที่หนึ่งครับ
ตอนเย็นๆจะมีโรงทานนะครับ ไม่รู้กี่โมงตอนเย็นนะครับมีโรงทานนะครับใครหิวข้าวมาได้เลยนะครับ
ขอย้ำ นะครับ หัวหน้าคณะนักมวย ท่านรู้ตัวว่าพรุ่งนี้ท่านมาชก มาแต่วันหน่อยครับท่าน นะครับมาแต่วันสักหน่อยครับ เพื่อให้ส่วนกับความ นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เชียร์อะไรเชียร์อะไร เอาอย่างนั้นทำได้ยกไปเลยนั่นอย่างนั้นอย่างนั้น
ยังต่อครับ ยังดูเดือด
ดูดิ
ตอนนี้ครับฝานคนละเล่มครับฝานคนละเล่มเอามาจามกันเลยครับ เนี่ยมวยไทย มันดังเนี้ยครับ
หมดยกครับหมดยก
หมดยกครับ โอ้โหครับ เล่นทั้งอะไรครับลูกสั้นลูกยาวแถมมีฝานกันมาคนละเล่มมาฉอกกันอีกโอ้โหเจ้าประคุณลุนช่อง ไม่มันกันขนาดนี้จะมันกันขนาดไหนครับ นี่แหละครับ ในสมัยอดีตการ นะครับตั้งแต่สุโขทัยอยุธยามาเนี่ยครับนี่คือบรรพไทยของเราที่ใช้วิชาแม่ไม้มวยไทยในการป้องกันประเทศนะครับเมื่อก่อนเขาเอาวิชาเนี่ยครับไปใช้คู่กับวิชาดาบสองมือนะครับในการรบทัพจับศึกนะครับนี่คือความเป็นมาที่ทำให้ราชอาณาจักรไทย เรามีเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้แม้บางครั้งแต่เคยสูญเสียเอกราช ให้กับชนต่างชาติไปบ้างแต่เราก็สามารถ กู้เอกราชกลับมาได้อย่างเช่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ในคู่นี้ บอกมาแล้วครับถ้าชก3 ยก แล้วต่อยอย่างนี้นะครับรับดูเดือดครับ มันไม่มันไม่รู้แต่ข้างเวทีเสียงดังปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ โอ้โหครับมวยแรกซัดกันได้ มันหยดติ่งแล้วครับท่าน ไม่มีใครยอมใครครับ
ออกอาวุธกันเป็นยังไงนะ
โอ้ลื่นลื่นลื่นครับลื่นครับลื่นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลื่นครับไม่มีอะไร
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ไม่เจตนามุมน้ำเงินมุมแดงมาลื่น
ถอยหลังไม่เป็นกันครับคู่นี้ ครับระวังครับระวังครับลื่นครับมากลางเวทีครับอาจารย์พระชัยบอกมากลางเวที เอาละครับ มาดวลกันเอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็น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 
มีเฮมีเฮ
ใจเย็นครับใจเย็นครับยัง
มีเฮลงก่อนลงก่อนลง
อย่าพึ่งครับ
ไปกันลงก่อน
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่ามีเฮ
สงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหารครับอย่าพึ่ง ไม่มันวันนี้จะมันวันไหนครับ
ฝ่ายมาลงล่างด้วยลงล่างด้วย ลงข้างล่างเหมือนกัน สนุก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปรบมือหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องปรบมือหน่อยนะครับมันขนาดนี้ไม่ปรบมือได้ไงครับท่าน
สนุก
โอ้โหเจ้าประคุณลุนช่อง
โดนไม่น่าลุกเลยถ้าผมเป็นผมโดนแบบนี้ผมก็ไปที่โรงพยาบาล
โอ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าหัวใจเพชรครับ หัวใจใหญ่กว่าตับครับ โอ้ยเจ้าประคุณเอ้ยอยู่ข้างเวทีหมอบอกว่าเสียววูบ <laughs> เป็นไงครับหมอวูบไปครับเมื่อกี้เสียวไหม เสียวดิ เสียวนะ ผู้ช่วยครับผู้ช่วยครับเสียวไหมครับ อ๋อเฉยๆครับผู้ช่วยไม่เสียว
อะไรบัวแดงบัวแดงจะแจกรางวัลแล้วเหรอ บัวแดง บัวแดงแจกรางวัลเลยดูเดือด อ๋อแจกเลยด้วยกันทั้งคู่
โอ้ย
มันได้เห็นหน่อยมันชื่นใจอยู่ในกล่องไม่ดู
ท่านครับท่านครับพ่อแม่พี่น้องครับช่วยปรบมือเป็นแรงใจให้กับคู่นี้อีกสักครั้งครับยกสุดท้ายแล้ว ระฆังดังอาจารย์พอใจเรียกนักมวยมาสับมือแล้วว่าเฮ้ยน้องพูดยกที่สามครับ
ดูเดือดดูเดือด
เอาแล้วเอาแล้วไม่รู้ใครเป็นใคร
ยกหนึ่งแดงโดนนับ หรือว่าน้ำมันเขาบอกได้นับ
ต่างคนต่างโดนกันครับคราวนี้ คนละที่
ปักหลักไปอยู่
ที่ ฮูที่หิต ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ
มวยใหม่ๆ
เวทีถล่มทลาย โอ้ย มันพระเจ้าค่ะ ผลจะเป็นยังไงผมไม่ทราบ
เอาละกรรมการลงคะแนน
แต่คู่นี้ได้รับ รางวัลดูเด่นนะครับเดี๋ยวท่านสกจิรวัฒนมงคลชอบอกชอบใจจะมอบรางวัลมวยคู่ดูเดือดให้กับทั้งคู่ครับ แล้วอาจารย์พอใจท่านเดินครบแล้วชูไปที่ น้ำเงินครับออกน้ำเงินครับขอเรียนเชิญ ท่านจิรเสกนะครับวัฒนมงคลนะครับ ประธานคณะ กรรมการกิจการนะครับกรุงเทพมหานคร
ขอเชิญเฮียบุญบางขุนเทียนด้วยนะฮะขึ้นรับมอบ เงินสนับสนุนค่าตัวนักมวยจากท่านสกนิ่มนะฮะจากเขตธนบุรีด้วยครับ
มาสนุกเอาคู่สุดท้าย ทาง